ตอนนี้ผมอยู่ที่นี่กำลังล้างถนนนะพี่ครับ นาฬิกาพี่สวยจังเลยครับ กี่โมงแล้วครับ
6:13
6:13 โอ้โหตรงมากพี่ ซื้อจากไหนครับนาฬิกาพี่ครับ
ห้างพาต้า
ห้างพาซ่า
พาต้า
พาต้าไหนฮะสาขาไหนครับ
พาต้าอินทรีทอง
อิงซีทอง
ครับ
อ๋ออยู่แถวไหนครับ
แถวชัยวัง
ฮะ
ชัยวัง
ชัยวัง
ครับ
อิงซีทองชัยวัง อยู่กรุงเทพไหม
อยู่บ้านหลวงปู่แหวน
หลวงปู่แหวน
ครับ
เท้าดิ
ลาดพร้าวครับ
โอ้โห คนละตำบลคนละจังหวัดเลยนะพี่อยู่ที่เดียวกันเนี่ย ชื่ออะไรครับ
ชื่อปานครับ
ปานละวี
ปานคนวิน
ปานเมินวินโอ้โหเมินวินชื่อเหมือนเกาหลีเลยนะพี่ ที่โอ้โหเท่มากครับ นี่ครับ โอเคครับบ๊ายบาย บ๊ายบายเลยครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย